แต่งแล้วปณตเก็ตสึโนว่าวิวาห์แฟนสาวเนะอโณทัยเริ่มต้นชีวิตคู่ หลังจากที่ประนตคุณประเสริฐหรือนตมือกีตาร์วงเกสโนวาสังกัดไวท์มิวสิกในเครือ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ได้คุกเข่าขอแฟนสาวเนะอโณทัยแต่งงานไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั้น ผ่านมาแล้ว สอง ปี วันนี้ถือฤกษ์ดีในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเกี่ยวก้อยแฟนสาววิวาห์สุดอบอุ่น โดยทั้งคู่ได้จัดงานพิธีมงคลสมรส ณ ห้องบอลลูม โรงแรมคาเปล่าแบงคอก ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น อาทิ เพื่อนๆร่วมวงเกสโนวา เนม นาที ไป รวมถึงคลิปพิรวัตร ป่ายสิตาง และยิปซีคีรติ ที่เดินทางมาร่วมงาน และร่วมเป็นสักขีพยานรักของทั้งคู่ เรียกว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่ายแต่อบอุ่น และอบอวลไปด้วยความรักตลอดทั้งงานเลยทีเดียวค่ะ